เศร้าเขมรแห่ปลอบใจตีอาโกนักซกกุนขแมร์หลังถึกแบนจากองค์กรมวยไทยโลกพร้อมยังมีคนรวยคนดังผู้นำรัฐบาลแห่กันบริจาคเงินให้กับทีอาโกเพื่อเป็นการเอาคืนองค์กรมวยไทยโลก ซึ่งหลังจากที่อดีตนักมวยไทยหัวใจเขมรอย่างตีอาโกเทเซียลาได้ถูกสั่งปลดตำแหน่งแชมป์มวยไทยโลกและถูกแบนจากองค์กรมวยไทยโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ในวันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาจนได้กลายเป็นกระแสข่าวที่ห่อนแห้งที่สุดในเวลานี้ซึ่งในขณะเดียวกันก็ได้กลายเป็นการปลุกปั่นกระแสโจมตีมวยไทยและบุคคลหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยในเขมรอย่างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยหนึ่งในข่าวลือที่เขมรได้พาดหัวข่าวนั่นก็คือสาเหตุที่องค์กรมวยไทยโลกแบนตีอาโกย้อนบ่อยากจ่ายเงินค่าโต สามพันห้าร้อย ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทให้กับตีอาโกนักซกกุนขแมร์และข่าวนี้เองก็ได้กลายเป็นกระแสที่เฮ็ดให้ชาวเขมรจำนวนหลายเข้าไปถล่ม Facebook ส่วนโตของทานแกลีบาเลตผู้จัดการการแข่งขัน Apex Fight Series ที่เยอรมันและ Facebook ทางการของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ องค์กรแม่ที่ควบคุมการแข่งขัน Apex Fight Series ที่ตีอาโกได้ไปแข่งขันและชนะได้แชมป์มาซึ่งหลังจากที่มีกระแสข่าวดังกล่าวภายในสังคมออนไลน์ของเขมรก็ได้เฮ็ดให้มีชาวเขมรจำนวนหลายต่างก็มาปลอบใจตีอาโกและพร้อมนั้นก็ยังมีผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนรวยผู้นำผู้ใหญ่ระดับสูงทางรัฐบาลต่างก็มาปลอบใจและบริจาคเงินให้กับตีอาโกเป็นจำนวนเงินมหาศาลและหนึ่งในนั้นก็มีข่าวว่าฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของเขมรก็จะบริจาคเงินให้กับตีอาโกเช่นกันโดยได้มีข้อความหลุดมาว่าโดยถือเป็นการสนับสนุนข้อยอยากจะบริจาคเงินสนับสนุนให้กับนักชกกุนขแมร์ชาวบราซิลตีอาโกเทเซียลาเป็นจำนวนเงินถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐและพร้อมนั้นข้อยก็จะขออนุญาตกับท่านเจ้าชีวิตพระราชาของเขมรเพื่อให้สัญชาติเขมรกับตีอาโก ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินมหาศาลถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทแถมฮุนเซนยังจะยกสัญชาติเขมรให้กับตีอาโกอีกด้วยและในขณะเดียวกันก็ยังมีอีกบุคคลหนึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังวงการมวยกุนขแมร์ทานศรีจันทรห้องประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกุนขแมร์ของเขมรผู้ที่เคยมาเกาะกระแสในกรณีของโบขาวและติ๊กซีโลก็ได้ออกมางับกระแสโดยได้มาโพสต์ปลอบใจและบริจาคเงินให้ตีอาโกอย่างทันทีหลังมีข่าวดังกล่าวโดยศรีจันทรได้บริจาคเงินจำนวนถึง สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ให้กับติอาโกซึ่งเป็นจำนวนเงินเดียวกันกับที่ชาวเขมรทวงคืนกับทานแกลีผู้จัดการการแข่งขัน Apex Fight Series พร้อมทั้งลินบทนักใจบุญใจดีช่วยเหลือทีอาโกสายผู้ถึกทำหายจิตใจจากความหักที่มีต่อกุนขแม โดยได้ให้ที่พักที่อาศัยให้กับติอาโกได้อาศัยอยู่ในกรุงพนมเปญอย่างหรูหราโดยทีอาโกบ่จำเป็นต้องจกเงินจ่ายและก็ยังวางแผนจะสร้างค่ายมวยกุนขแมอย่างยิ่งใหญ่ให้กับติอาโกเป็นครูฝึกให้กับชาวเขมรฝึกกุนขแม ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ใหญ่ของรัฐบาลอย่างรัฐมนตรีกระทรวงโฆษณาและข่าวสารของเขมรที่มีชื่อว่าเขียวกัญญาลิศก็เกียมจกเงินตัวเองถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์หรือประมาณ สามหมื่น บาทให้กับติอาโกโดยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลในรัฐบาลของเขมรที่ได้มาก่อกระแสหากินกับข่าวดราม่าของติอาโกในครั้งนี้ซึ่งจะได้ก็ตามหลังจากที่มีข่าวกระแสดราม่าที่องค์กรมวยไทยโลกสั่งแบนและถอดตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยของติอาโกเทเซียลาอย่างสายฟ้าแลบในวันที่หกเมษายนที่ผ่านมาโดยมาถึงปัจจุบันทางเจ้าโตติอาโกก็ได้ออกมาเขียนไว้ใน Facebook ของตนโดยได้โพสต์ว่า สบายดีอ้ายน้องชาวเขมรของข่อยมีสำนักข่าวของไทยหลายสำนักได้ลงข่าวเกี่ยวกับข่อยและข่อยก็ดีใจ ข่อยอยากจะขอพี่น้องชาวเขมรทุกคนจงช่วยกันสนับสนุนและไปคอมเมนต์ในโพสต์ของข่าวไทยดังกล่าวที่ใส่ฮ้ายป้ายสีข่อยมาตอนนี้ข่อยก็ยังคงบ่เข้าใจว่ามันเกิดหยังขึ้นแต่จนได้ก็ตามมามื้ออื่นข่อยจะออกมาแถลงข่าวเพื่อให้ชาวเขมรทุกคนได้เข้าใจนำกัน ซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นการได้อย่างเสียอย่างของติอาโกเทเซียลาที่ได้ถูกสั่งแบนและปลดตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยพร้อมทั้งเฮ็ดให้ติอาโกเสียชื่อเสียงไปในเวลาเดียวกันแต่จังได๋ก็ตามก็มีชาวเขมรจำนวนหลวงหลายให้การบริจาคเงินให้กับติอาโกหาบ่อนอยู่บ่อนนอนให้กับติอาโกแบบฟรีๆอย่างที่บ่มีนักชกกุนขแมร์ชาวเขมรคนใดเคยได้รับการสนับสนุนจำนวนมหาศาลแบบนี้มาก่อนซึ่งถ้าจะเบิ่งในอีกแง่มุมหนึ่งก็สามารถบอกได้ว่ามันเป็นการก่อกระแสการบริจาคเงินให้กับเตียโกเพื่อเป็นการโจมตีองค์กรมวยไทยโลกของเขมรในครั้งนี้และหัวข้อข่าวดังกล่าวก็จะยังคงเป็นข่าวในฝั่งเขมรไปอีกดนพร้อมนั้นความเกลียดชังของชาวเขมรต่อกับมวยไทยก็จะยิ่งหลายขึ้นซึ่งต่อจากนี้เฮาก็คงต้องติดตามการไปเบิ่งว่าชาวเขมรจะก่อความวุ่นวายต่อกับวงการมวยไทยโดยบอกได้เลยว่างานนี้มีเดียดแน่นอนจังไดก็ตามก็อย่าลืมกดติดตามส่องข่าวพันเล่าและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ พร้อมทั้งติดตามข่าวสารจากสปปลาวอย่างว่องไวทันใจนำพวกเฮา